สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ ผลดาวโจนส์เมื่อคืนนะครับ ก็หลุดออกนอกอวกาศเลยนะครับ ผลออก 551 นะครับ แล้วก็ล่าง 05 นะครับ ผมวางให้4กับ6นะครับ คืนนี้ก็มาสู้กันต่อนะครับ ดาวโจนส์คืนนี้นะครับ ของคืนวันที่ 9 ตุลาคม 2563 นะครับ เลขเด่นนะครับ ขอให้ 0 แล้วก็ตาม 4 นะครับ แอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับ ตัวเจาะนะครับ ให้เป็น 04 นะครับ 06 ทุกท่านเห็นกันนะครับ 01 นะครับ และ 03 นะครับ 42 นะครับ 46 นะครับ 48 นะครับ และ 44 นะครับ ชุดกันนะครับ ถ้ามีงบก็ อยากให้ซื้อติดไว้ทุกตัวนะครับ ให้เป็น 66 นะครับ 69 นะครับ และ 67 นะครับ 3 ตัวนะครับ ให้เป็น 306 นะครับ 342 นะครับ โอเคนะครับ ดาวโจนส์คืนนี้นะครับ ไม่ฟันให้ดีกว่านะครับ ก็ ชอบตัวไหนก็เลือก ซื้อเอานะครับ เดี๋ยวฟัน2ตัวให้นะครับ2ตัว04นะ06นะครับ ที่ผมชอบนะและ42นะครับ เนาะ ส่วนเลขเด่นนะครับก็ วันนี้งดฟัน1วันนะครับ มาดูแนวทาง หุ้นสามรัฐกันบ้างนะครับผลเมื่อคืนวันที่8นะครับตุลาคม2563นะครับ เดี๋ยวน้ำมันนะครับ ออกบนนะครับ221นะครับล่าง64นะครับ ผมวางให้7กับ5นะครับ รอบนี้ก็หลุดไปนะครับ รัสเซียนะครับ บนออก959นะครับ และล่างออก94นะครับ ตัวเจาะไม่เข้านะครับก็ เข้าตัวเลขฟันนะครับ5สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ อังกฤษนะครับ ออก803นะครับบนล่าง78นะครับ ก็เข้าตัวชุดกันนะครับ78นะครับ สามรัฐนะครับประจำวันที่9ตุลาคม2563นะครับ เดี๋ยวน้ำมันนะครับ วาง7กับ2นะครับ ชุดเดิมเลยนะครับ นะ ฟันเจาะนะครับ72นะครับ73นะครับ75และ78นะครับ ท่านเห็นกันชัดเจนเนาะ20นะครับ23นะครับ25นะครับ และ28นะครับ จุดกันนะครับ50นะครับ58 59นะครับ เลข3ตัวนะครับ875นะครับ 625นะครับผม ฟัน7ให้นะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับฟัน7นะ ฟัน2ตัวให้นะครับ73 75 25นะครับ ได้เลขชุดกันนะครับ58กับ59นะครับสำหรับคนที่มีงบน้อยนะครับ รัสเซียนะครับ ขอวาง5กับ2นะครับผม ฟันเจาะนะครับ51นะครับ52 53นะครับ และ57นะครับ ทุกท่านเห็นกันชัดเจนนะครับ21นะครับ20 23นะครับ และ27ชุดกันนะครับ ชุดกันรัสเซีย17นะครับ13 14นะครับ452นะครับเลข3ตัว และ423นะครับ รัสเซีย1,500ให้นะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ2ตัวนะครับฟันให้52 57และ23นะครับ ตัวกันนะครับ ผมชอบ17นะครับ และ13นะครับสำหรับคนที่มีงบน้อยนะครับ มาดูหุ้นสุดท้ายกันครับ อังกฤษนะครับ อังกฤษ เขาวาง7นะครับผม กับ2ตัวฟันเจาะนะครับ76นะครับ79 78นะครับ และ71นะครับ ไม่ไวไปนะครับ26นะครับ29 28นะครับ และ21นะครับ ชุดกันนะครับ เป็น64นะครับ04 94 3ตัวนะครับ9 2 6 2 7 6นะครับ อังกฤษนะครับ ฟันให้ อะไรดี7ก็แล้วกันเนาะ ใส่วิ่งใส่รุ่นนะครับ ฟัน2ตัวให้นะครับ76 71 26และเลขชุดกันนะครับ64 04นะครับสำหรับคนที่มีงบน้อยนะครับ แอดก็ขอหัวใจให้ FC ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ